ป๊าด แม่ๆ ยินดีกับลูกๆโตเกียวกับพ่อไก่เนาะ พาลูกเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยูริคืนนี้ ยูริคืนนี้ได้ข่าวว่า น้องยูริได้พวงมาลัย 85,000 บาท โอ้ย โอนจากแอดมินอึ้งเลย ดีใจกับน้องด้วยนะคะ เขาดาวน์ครั้งแรกเนาะ และพวงมาลัยนะ โอ้ย จบงาน บอกเลยว่าคืนนี้พวงมาลัยแน่นหนานะ ทุกผู้ทุกคน ทุกวันมีงานมีเงิน มีพวงมาลัยของจริงของแท้จากแม่ๆนะ ตามไปทุกเวทีเพื่อคล้องมาลัยขนาดนี้ โอ้ย เนาะ สุดปลื้มสุดปิติสุดดีใจ ขอให้เจริญรุ่งเรืองแบบนี้ตลอดไปนะ ฝึกฝนพัฒนานะ ทำตัวน่ารักเนาะ เป็นที่รักของแม่ๆ ยิ่งๆขึ้นไปเด้อ พ่อไก่และลูกๆไก่ทุกคนเอ้ย ฉลองปีใหม่เขาดาวน์บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พูดถึงชีวิตก้าวมากับครูชินจังกับน้องซีแกมนะคะ รอบแรกที่ก้าวมาเนอะ วันนี้ไม่เห็นลีโอนะคะ เนาะ ก็จะมีลีโอ เบากล้องนะ ครูชินจัง น้องยูริ น้องซีแกม ห้าคน แล้วก็อีกคนหนึ่งเนาะ อ่ะ ชีวิตวันนี้สุดยอดจริงๆ ปีเก่าหมดไป เริ่มต้นปีใหม่นะฮะ แล้วขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุข ขอให้แม่ๆที่คอยสนับสนุนก็มีความสุขเช่นกัน สุขภาพแข็งแรงนะ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เฮาสิได้ไปจ้างโตเกียว มาเดินนั่งเดินหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สาธุ แม่ๆคนไหนถูกก็ดีใจด้วยนะคะ ความสุขจริงๆ